สร้างตึกนี้จะไม่ค่อยมีลูกค้าถูกไหมนะครับไม่ค่อยมีลูกค้าตึกนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกโดนโดนโดนบังหมดเลยนะครับในทางของทุยต้องหมิงถานต้องกว้างหมิงถานคือลานข้างหน้านะครับลานเขาเรียกลานรับทรัพย์อำนาจมันมีลูกค้ากับลานด้านในนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีลานด้านในเลยถูกไหมเปิดประตูเข้ามาเนี้ยแคบเลยนะครับ <S <S ด้านหน้าแต่ก่อนมีที่พอมีลูกค้าเข้าเพราะว่ามันยังไม่มีตึกนี้พอโดนตึกนี้เข้าไปเรียบร้อย นะครับแล้วโดนโค้งลงศพของเขาด้วยดวงดวงจุ้ยนี่ที่มองเห็นแหมมันจะเป็นโค้งอย่างนั้นนะแทนกล้องไปไม่ต้องใช้ไม้ใช่นะแทนกล้องไปมันจะเป็นโค้งลงศพกนะครับมันไปอัดมคนในทางดองจุ้ยแล้วมันโดนพิฆาตเสาไฟ น่าจะเคยได้ยินนะครับเนี่ยเขาโดนพิฆาตไฟแล้วสายใยอย่างเงี้ยนะครับมีเขาเรียกหนอนเขาบกนะตัวสุดท้ายจริงผมเรียกมันว่าหนอนตะลบเพราะมันไม่ดีนะฮะมันสายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะมันเปทำผมผมหันยังหัวยังนะครับแต่แก้ได้มันมันไม่ยัน ปรับแก้ในทาแล้วตรงนี้คือที่ต้อนรับลูกค้าเป็นไหมมันจะเดินขึ้นสองทางมไดเกิดความแตกแยกคนมะพักงีมีทะเลาะกันกันก็หัวเนียดนะมันจะมีทางขึ้นสองทางบ้านบ้านกูะซึ่งมันติดของช่วยะครับแต่อากาศด้านในดีข้างหน้าเนี่ยของุ้ยไม่ดีแต่ด้านในของ้ยดีนะครับอีจยวเราอาแต่นี้่ดแก้ให้นยันานประตูแล้วก็เข้าได้ รงนี้มันก็ตัดพลังเขาเนี่ยเคคอร์สอย่างเงี้ยตัดพลังอันนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีต้องทึบควรเป็นประตูทึบนะครับแล้วก็ให้หาไฟห้าสีมาติดเป็นโคมไฟห้าท่าเดี๋ยวจะส่งลูกให้ฝากติดหน้ามันจะแก้ตรงนี้ได้นะครับกับติดจันทรจันอยู่นี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสรุปคือเราไม่ต้องไปย้ายบันไดนะครับมันมันเสียเยอะคือแบงคือเบงกีนนี่ถาให้ไปปรัรองทั้งหมดค่ะสี่อันสังเกตอาจารย์สองว่าแต่ลุงพลเขาลงบันไดมามันก็ เป็นหลักคือเป็นที่มันต้องมีหมันเกตโรงแรมใหญ่ามันจะมีลานหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถไม่ว like ่าจะเป็นลานนะครับจริงๆแล้วลานหน่ะมันจะต้องเนี่ยสามสี่ห้องแรกเนี่ยมันต้องไม่มีมันต้องเป็นลานกว้างๆแล้วเป็นที่แบบถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ยบ้านมือแก้วมีอจอนคือลานมันแค่ลานหนีถังสำคัญมากนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปปรับอะไรเพราะว่าผมมียันของท่านการบัญชานแค่บอกให้รู้ไว้ท่านั้เองตัวนน้ำต้องเต็มมันเต็มอยู่แล้วนะครับแล้วการวางทุกตาเขาเรียกสิงที่วงตุ้ยคือการวางเงิงตุ้ยด้านในควรวางอย่างน้อยสามแทนแทนความรักความหนุจด้านในเง้ยนริ่มก่อนสิายเนี่ยมันต้องมีสามอันถ้าไปสังเกตรีสอร์ทถ้าไปเที่ยวสักเขามีตัวลูกตัวแม่ สามในทางของช่วยไปว่าได้เกิดได้มีผมสังเกตดูแต่ละที่เนี่ยจะมีวัวเดียวหมดเลยนะครับไม่ว่าขาควายไม่ว่าท้างช้างกัน